สัปดาห์อธิษฐานภาวนาเพื่อเอกภาพคริสตชน วันที่สาม ปฏิบัติความยุติธรรม รักความดีงาม และดำเนินชีวิตอย่างถ่อมตน บทอ่านจากหนังสือประกาศกมีคา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประสงค์สิ่งใดจากท่าน คือให้ท่านปฏิบัติความยุติธรรม รักความดีงาม และดำเนินชีวิตอย่างถ่อมตนกับพระเจ้าของท่าน ข้าพเจ้าจะต้องนำสิ่งใดเมื่อเข้ามาเฝ้าพระยาเวห์และกราบนมัสการพระเจ้าผู้สูงสุด ข้าพเจ้าจะต้องนำเครื่องเผาบูชา โคหนุ่มอายุหนึ่งปีหลายตัวเข้ามาเฝ้าพระองค์หรือ พอพระทัยลำธารน้ำมันนับหมื่นสายหรือ ข้าพเจ้าจะต้องถวายบุตรคนแรกเพื่อชดเชยความผิดของข้าพเจ้า ถวายบุตรจากกายของข้าพเจ้าเพื่อชดเชยบาปที่ข้าพเจ้าได้ทำหรือ มนุษย์เอ๋ย พระองค์ทรงบอกท่านไว้แล้วว่าอะไรดี และพระยาเวห์ทรงประสงค์สิ่งใดจากท่าน คือให้ท่านปฏิบัติความยุติธรรมและรักความดีงาม และดำเนินชีวิตอย่างถ่อมตนกับพระเจ้าของท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโก พระอาจารย์ผู้ทรงความดี ข้าพเจ้าต้องทำอะไรเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร ขณะที่พระองค์กำลังทรงพระดำเนินอยู่ระหว่างทาง ชายคนหนึ่งรีบเข้ามาคุกเข่าลงทูลถามว่า พระอาจารย์ผู้ทรงความดี ข้าพเจ้าต้องทำอะไรเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า ทำไมเรียกเราว่าผู้ทรงความดี ไม่มีใครทรงความดีนอกจากพระเจ้าเท่านั้น ท่านรู้จักบทบัญญัติแล้ว คืออย่าฆ่าคน อย่าล่วงประเวณี อย่าลักขโมย อย่าเป็นพยานเท็จ อย่าฉ้อโกง จงนับถือบิดามารดา ชายผู้นั้นทูลว่า พระอาจารย์ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติเหล่านี้ทุกข้อมาตั้งแต่เป็นเด็กแล้ว พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเขาด้วยพระทัยเอ็นดู ตรัสกับเขาว่า ท่านยังขาดสิ่งหนึ่ง จงไปขายทุกสิ่งที่มี มอบเงินให้คนยากจน และท่านจะมีขุมทรัพย์ในสวรรค์ และจงติดตามเรามาเถิด เมื่อได้ฟังพระวาจานี้ ชายผู้นั้นน่าสลดลง เพราะเขามีทรัพย์สมบัติมากมาย จึงจากไปด้วยความทุกข์ พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรโดยรอบ แล้วตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ยากจริงหนอที่คนมั่งมีจะเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้า บรรดาศิษย์แปลกใจกับพระวาจานี้ พระเยซูเจ้าจึงตรัสอีกว่า ลูกเอ๋ย ยากจริงหนอที่จะเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้า อูฐจะลอดรูเข็ม ยังง่ายกว่าคนมั่งมีเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้า บรรดาศิษย์ยิ่งประหลาดใจมากขึ้น พูดกันว่า ดังนี้ใครเล่าจะรอดพ้นได้ พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรบรรดาศิษย์แล้วตรัสว่า สำหรับมนุษย์เป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับพระเจ้าเป็นเช่นนั้นได้ เพราะพระองค์ทรงทำได้ทุกสิ่ง เปโตรทูลพระเยซูเจ้าว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สละทุกสิ่งและติดตามพระองค์แล้ว พระเยซูเจ้าตรัสว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า ไม่มีใครที่ละทิ้งบ้านเรือน พี่น้องชายหญิง บิดามารดา บุตรหรือไร่นาเพราะเห็นแก่เรา และเพราะเห็นแก่ข่าวดี จะไม่ได้รับการตอบแทนร้อยเท่าในโลกนี้ เขาจะได้บ้านเรือน พี่น้องชายหญิง มารดา บุตร ไร่นา พร้อมกับการเบียดเบียน และในโลกหน้าจะได้ชีวิตนิรันดร หลายคนที่เป็นกลุ่มแรกจะกลับเป็นกลุ่มสุดท้าย และกลุ่มสุดท้ายจะกลับกลายเป็นกลุ่มแรก บทรำพึง เราไม่ใช่แค่ตัวฉัน ท่านประกาศกเตือนประชาชนว่า ความซื่อสัตย์ต่อพันธสัญญาของพระเจ้าหมายความว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประสงค์สิ่งใดจากท่าน คือให้ท่านปฏิบัติความยุติธรรม รักความดีงาม และดำเนินชีวิตอย่างถ่อมตนกับพระเจ้าของท่าน คำว่าความยุติธรรมและความดีงาม หรือความเมตตากรุณา ในพระคัมภีร์ภาษาฮีบรูไม่แตกต่างหรือตรงกันข้ามกัน แต่รวมกันเป็นคำเดียวกัน คือ มิชแพต พระเจ้าทรงแสดงให้เราเห็นแล้วว่าอะไรดี โดยทรงขอให้เราปฏิบัติความยุติธรรม ด้วยความเมตตากรุณา และดำเนินชีวิตอย่างถ่อมตนกับพระเจ้า การดำเนินชีวิตอย่างถ่อมตนกับพระเจ้า หมายถึงการเดินเคียงข้างผู้อื่น และดังนั้นจึงไม่ได้หมายถึงแต่ละบุคคลเท่านั้น เช่นการดำเนินชีวิตของฉัน ความรักของฉัน ความรักที่พระเจ้าทรงเชิญชวนเราไปหานี้ คือความรักที่รวมเราเข้าสู่ความสนิทสัมพันธ์เสมอไป กล่าวคือ เราไม่ใช่แค่ตัวฉัน ความเข้าใจนี้ทำให้เราปฏิบัติความยุติธรรมด้วยวิธีที่แตกต่าง ในฐานะคริสตชน เราปฏิบัติตนอย่างยุติธรรม เพื่อแสดงให้เห็นส่วนหนึ่งของพระอาณาจักรของพระเจ้าในโลก ดังนั้นจึงเชิญชวนผู้อื่นเข้ามาสู่สถานที่แห่งความเมตตากรุณาของพระเจ้า ภายในพระอาณาจักรของพระเจ้า เราทุกคนได้รับความรักอย่างเท่าเทียมกันในฐานะบุตรของพระเจ้า และในฐานะพระศาสนจักรของพระเจ้า เราได้รับเรียกให้รักกันและกันอย่างพี่น้อง และให้เชิญชวนผู้อื่นเข้ามาสู่ความรักนั้น เพื่อจะปฏิบัติความยุติธรรม รักความดีงาม และดำเนินชีวิตอย่างถ่อมตนกับพระเจ้าของเรา คริสตชนได้รับเรียกให้ร่วมกันเป็นพยานถึงพระอาณาจักรของพระเจ้าภายในชุมชนของเรา กล่าวคือ เราไม่ใช่แค่ตัวฉัน ในเรื่องเอกภาพคริสตชน การดำเนินชีวิตอย่างถ่อมตนกำลังท้าทายเศรษฐีหนุ่มผู้ถามพระเยซูเจ้าว่าเขาต้องทำอะไรเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร เขาได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติทุกข้อมาตั้งแต่เป็นเด็กแล้ว แต่เขาไม่สามารถก้าวต่อไปเพื่อเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าได้ เพราะทรัพย์สินมากมายของเขา เขาต้องรับผิดชอบต่อทรัพย์สินของเขา เป็นเรื่องยากสำหรับคริสตชนที่จะปล่อยวางจากสิ่งที่เรามองว่าเป็นความมั่งคั่ง แต่สิ่งนั้นยับยั้งเราไม่ให้ได้รับทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่กว่า คือการร่วมเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าในเอกภาพของคริสตชน บทภาวนา ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเมตตากรุณาและเปี่ยมด้วยความรัก โปรดทรงขยายวิสัยทัศน์ของข้าพเจ้าทั้งหลายให้มองเห็นพันธกิจที่ข้าพเจ้าทั้งหลายปฏิบัติร่วมกันกับพี่น้องคริสตชน เพื่อแสดงให้เห็นความยุติธรรมและความเมตตากรุณาของพระอาณาจักรของพระองค์ โปรดทรงช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้ต้อนรับเพื่อนมนุษย์ของเราเหมือนกับที่พระบุตรของพระองค์ทรงต้อนรับข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดทรงช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้ใจกว้างมากขึ้น ขณะที่เป็นพยานถึงพระหรรษทานที่พระองค์ประทานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายอย่างไม่จำกัด ข้าพเจ้าทั้งหลายวอนขอทั้งนี้อาศัยพระคริสตเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย อาเมน